ชุดก็จะมีแบบนี้นะครับ มาเป็นแพ็กเกจใส่ซองอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ก็จะมีตัว ถ่านนะครับ2ก้อนเป็นถ่านกระดุมนะครับ แล้วก็ตัวแท่งนะครับ ไว้สำหรับเขี่ยถ่านนะให้ขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับ นี่เลย สวัสดีครับ วันนี้นะไทยมากับไอเทมนะครับ ขายดีเลยสำหรับคนที่ชอบตกปลาหน้าดินยามค่ำคืนนะครับ กับทุ่นไฟนะครับ ทุ่นไฟตัวนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ ตามบ่อ fishing park นะครับใช้กันเยอะนะ เวลาเราไปตกปลายามค่ำคืนนะครับกลางคืนเนี่ยเวลาเราตีออกไปเนี่ยเรามองเห็นทุ่นเราไม่ชัดนะครับ เพราะว่าอากาศนะครับข้างนอกเนี่ยแสงสว่างมันมืดนะครับทำให้เรามองไม่เห็นตัวนี้ช่วยแก้ปัญหาได้ดีนะครับ เจ้าตัวทุ่นไฟเนี่ยมันจะมีไฟ LED นะครับอยู่บนทุ่นแบบนี้เลย หน้าตาเขานะครับก็จะเหมือนกับทุ่นทั่วไปนะครับเหมือนทุ่นตกสวายตกปลาบึกทั่วไปเลยไซส์ประมาณนี้นะครับแต่ option ที่เขาเพิ่มมาก็คือตัวไฟ LED นะครับที่เป็นสีแดงอยู่ด้านบนนะครับวิธีใช้ก็ง่ายนะครับยังไงบอกว่ามันเหมือนทุ่นทั่วไปนะครับเพราะมองภายนอกเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยหลายๆคนไม่รู้ว่าเอ้าไทยแล้วเขาใส่ไฟยังไงนะครับไม่ยากครับทำการนะครับบิดตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็แยกส่วนออกมานะครับสังเกตนะครับเขาจะมีท่อตัวนี้มาให้ด้วยเป็นท่อหลอดนะครับเอาไว้ร้อยสายนะครับไม่ทำให้สายเนี่ยมันตันข้างในนะครับช่วยให้สายเนี่ยมันลื่นนะครับเวลาเราเล่นปลาเนี่ยมันก็ลูดขึ้นลูดลงได้ดีนะครับด้านในก็จะเป็นแผงวงจรไฟแบบนี้นะครับวิธีใช้เขาจะมีจุด mark นะครับจุด mark ตรงเนี้ยเราก็เอาถ่านนะครับที่เขาเอาให้ในชุดนะครับเดี๋ยวให้หยิบให้ดูนี่ชุดก็จะมีแบบนี้นะครับมาเป็นแพ็กเกจใส่ซองอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม ก็จะมีตัว ถ่านนะครับ2ก้อนเป็นถ่านกระดุมนะครับแล้วก็ตัวแท่งนะครับไว้สำหรับเขี่ยถ่านนะให้ขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับนี่เลย วิธีใช้เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายมากนะครับหลายคนอาจจะงงว่าครั้งแรกนะครับเปิดยังไงใส่ถ่านยังไงทำไมใส่ถ่านแล้วไฟไม่ขึ้นนะครับเราใส่ผิดขั้วหรือเปล่านะครับวิธีดูก็ง่ายแบบนี้เองนะครับหยิบออกมาปุ๊บนะครับนี่เลยก็จะมีถ่านกระดุมให้นะครับ2อันแบบนี้แล้วก็ตัวทุ่นนะครับแบบนี้เลยแล้วก็มีตัวแท่งนะครับแท่งเหล็กนะครับเอาไว้แคะถ่านออกเวลาเราเลิกใช้นะครับแล้วเอาถ่านตัวนี้เก็บไปใช้งานต่อไปได้นะครับหรือว่าถ่านหมดเนี่ยเราสามารถไปซื้อถ่านนะครับมาใส่เพิ่มก็ได้นะครับ มาถึงปุ๊บเราก็แกะอย่างนี้เลย ปุ๊บ สไลด์ออกมาครับปุ๊บเขาจะมีตัว รางถ่านแบบนี้นะครับสังเกตจุด mark นะเขาจะเขียนเอาไว้แบบนี้เอาด้านที่เป็นด้านดุมนะครับอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปนะครับในรางถ่านเลยตรงจุด mark นะครับแบบนี้ใส่เข้าไปปุ๊บ แนวเดียวกันนะครับด้านที่เป็นดุมนะครับดันเข้าไป ปุ๊บหนึ่ง แล้วก็หันไปทางเดียวกันนะครับสอง ใส่ให้แน่นนะครับล็อกให้แน่นเลยปุ๊บทีนี้ครับไฟ LED นะครับก็จะสว่างอย่างนี้เลยพอสว่างเสร็จปุ๊บให้เราทำการนะครับ เอาตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาทำการใส่เข้าไปเลยปุ๊บ ประกอบอย่างนี้ใช้งานได้แล้วทีนี้ก็พร้อมตกนะครับไม่ว่าจะเป็นบึกสวายนะครับกลางคืนเนี่ยเห็นแน่นอนแล้วดูสิสว่างมากเลยนะ ใครอยากได้นะครับทุ่นไฟตัวนี้นะครับจัดได้ในตะกร้านะขายดีมากเลยนะครับใครตกปลายามค่ำคืนต้องพกเอาไว้นะครับจะได้มองเห็นทุ่นนะฝากด้วยครับกับทุ่นไฟขอบคุณครับ